กุ้ยช่ายค่ะ กระถางเดียวมอนเยอะก็เลยแยกออกมาเป็น3กระถาง นะคะ ปลูกครั้งเดียวค่ะ ไม่ต้องปลูกหลายหน กินได้ตลอดเลย ผัดแล้วก็ทำไข่ยัดไส้อร่อยมาก นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแถมต้นหนึ่งนี่ค่ะมะยม มะยม อันนี้มะยมตัดยอดทิ้งนะคะ แล้วก็ให้เขาแตกพุ่ม อันนี้แตกออกเป็น3หน่อ เอ้ย 3ยอด นี่ค่ะ นั่น2 3นะคะ ให้ทรงพุ่มเขาเตี้ยๆสวยๆ นี่ให้ดูไกลๆนะคะ อันนี้ปลูกไว้เก็บยอดเขากินค่ะ แต่ว่าเวลากินก็จะเด็ด เด็ด เด็ดเป็นใบๆ เป็นก้านใบ นะคะ ไม่ได้เด็ดทั้งยอดเลย นะคะ ใบมะยม กินดิบก็ได้นะคะ ลวกก็ได้ ต้มกะทิก็ได้ค่ะ อร่อยมาก